จ๊ะเอ๋ สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูพลอยอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ครูพลอยพาเด็กๆมาเรียนรู้หน่วย ปรากฏการณ์ธรรมชาติ จากหนังสือเล่มนี้ค่ะ หนังสือ Active Kids ธรรมชาติรอบตัว หน้า 37 ค่ะ ในเรื่องรุ้งหลังฝนนะคะ ต่อไปเรามาดูอุปกรณ์ในการทดลองกันนะคะ มีแค่อย่างเดียวเองค่ะ กระบอกฉีดน้ำที่เราเติมน้ำไว้ประมาณครึ่งกระบอกนะคะ แต่มีแค่กระบอกฉีดน้ำอย่างเดียวยังทำไม่ได้ค่ะ เราต้องอาศัยแสงแดด ดังนั้นกิจกรรมนี้เราจะออกไปทดลองข้างนอกกันนะคะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ ไปเลยค่ะ
เราจะเริ่มกันเลยนะคะ ยืนหันหลังให้แสงแดด ฉีดกระบอกน้ำออกไปให้เป็นละอองนะคะ สังเกตสิคะ ว้าว เห็นชัดมากเลยค่ะ หรือเด็กๆจะใช้การฉีดน้ำจากสายยางให้เป็นละอองแบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้คุณครูทำภาพช้าให้เด็กๆเห็นชัดๆ เด็กๆสังเกตสิคะ ว้าว เห็นสีแดง สีฟ้า เอ๊ะ ในสายรุ้ง มีสีแดงกับสีฟ้าหรือเปล่านะ เด็กๆลองสังเกตดูนะคะ ว่าเด็กๆเห็นสีอะไรจากละอองน้ำบ้าง ต่อไปมาดูที่ขั้นบันไดกันค่ะเด็กๆ อันนี้จะเห็นชัดขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ มีหลายสีเชียวนะคุณครูว่า หรือเด็กๆจะใช้วิธีการเป่าฟองสบู่ค่ะ ฟองสบู่ เด็กๆสังเกตสิคะ เห็นหลายสีอยู่นะ เราเห็นสีอะไรบ้าง เด็กๆอย่าลืมบันทึกลงไปนะคะ จดไว้ด้วย เดี๋ยวจะลืมค่ะ สีสายรุ้งมีกี่สีนะ เห็นกันใกล้ๆอีกทีสิ นี่คุณครูสังเกตจากแสงกระทบได้ด้วยค่ะ เห็นไหมคะ สายรุ้ง
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เราไปทดลองกันมาแล้ว เด็กๆ เห็นสายรุ้งเหมือนของคุณครูไหมคะ แต่ถ้าไม่เห็นไม่เป็นไรนะคะ เด็กๆ สังเกตจากสายรุ้งที่คุณครูเตรียมมาไว้ให้เด็กๆดูได้ค่ะ และอย่าลืมนะคะ หน้านี้ค่ะ หน้า 37 มีกิจกรรมให้เด็กๆทำด้วย เด็กๆสรุปผลการทดลองด้วยนะคะ ว่าเด็กๆเห็นสายรุ้งมีกี่สีและสีอะไรบ้าง และข้างล่างนี้ค่ะ ให้ขีดถูกทับภาพที่เกี่ยวกับการเกิดรุ้งง่ายมากค่ะ จะเกิดสายรุ้งได้ต้องมีแสงแดดเท่านั้นนะคะลูก อย่าลืมทำกิจกรรมแล้วรายงานผลการทดลองให้คุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนพบกันใหม่ครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ